เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
เอารถให้คาโลได้ก่อนตอนเนี้ย <laughs> โฆษณาให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แค่พี่ๆช่วยกันกด repost แล้วก็คอมเมนต์สรรพคุณน้องที่แบบที่เห็นได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูก็ดีใจแล้ว happy แล้ว ทุกวันนี้ก็คือ มีแบบ คือหัววิ่งอะสมองวิ่งไม่ตัน ทำได้ทุกวันตอนเนี้ย
บ่ได้มากำแพงนครหลวงบ่อ้ายยังเด้อจ้า ของนี่ ดูแลลูกครับตรงนี้
ดูแลเมีย
ลูก
ยังไม่รักเขาหรอ
หลับ
ไม่ยังประมาณพูดแต่ว่าดูแลลูก
เอาดูแลลูกในห้อง ไม่ได้ดูแลคุณแม่
เอาตัวเองก็ต้องบอกว่าดูแลคุณแม่กับคุณลูกไง
งอแงแล้วเหรองอแงแล้วเหรองอแงแล้วเหรอ งอแงไหม
ฮะ
งอแงไหม
ไม่
ไม่งอแงเหรอ
ตัวเองก็ต้องบอกว่าดูแลคุณแม่กับคุณลูกตัวเองไม่ใช่บอกว่าดูแลแค่ลูกตัวเองต้องดูแลทางคุณแม่และคุณลูก
ทำไมไม่งอแง ทำไมไม่งอแง
นางสาวทวงว่าทำไมพี่ผิวใสขึ้นไปทำอะไรมาคิดว่าน้องพูดเล่นถามเพื่อนดูว่า
น้องสาวเหรอ
ขาวจริงเพื่อนบอก เปลี่ยนไปทำหน้าทำตาแค่ เปลี่ยนไปทำตาทำใจเลย
แค่สองเซตเอง
แค่ จริงเหรอคะ
ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหมหนูบอกแล้วของจริง คอลลาเจนกับวิซีของจริงนะ ขอบคุณมากเลยค่ะหนูบอกแล้วว่าถ้าพี่ๆกินทุกวันนะคะกินทุกวันแล้วกินเซต1 เดือนกินยาวๆติดต่อกันอะไปอ่านคอมเมนต์ได้เลย แล้วรอเลยนะคะว่าสิ้นเดือนนี้เจอกันแน่นอนประมาณ 28-29 ทุกคนของจะมาส่งนะแล้วเดี๋ยวทำคลิปให้ดูในคลิปอย่างเดียวเลยในไลฟ์เนี่ยจะปิดในไลฟ์เนี่ยอาจจะแบบปักตะกร้าบ้างหรือไม่ปักบ้างเราจะเน้นคุยกันแต่ตอนนี้คลิปมันติด พอคลิปติดตอนนี้หนูคาดว่าคนจะกดในคลิปเยอะเพราะว่าถ้าของมาปุ๊บคนแย่งกดแน่เพราะตอนนี้คลิปแบบไปแล้วคนอะคอมเมนต์ในคลิปเต็มเลยว่า หมดไหมหมดไหมมีอีกไหมอยากกินอยากลองนะคะเพราะว่าด้วยคอมเมนต์ที่แบบเนี้ยคุณพี่น้ำฝนน่ารักมากขอบคุณมากเลยค่ะปกตินิ้วมือจะ ดำด้านตอนนี้ใสขึ้น
72กินได้ไหม
เยอะเลยกินทุกยี่ห้อแล้วแต่เห็นผลช้าตัวนี้ทันใจมากเลย ขอบคุณค่ะสั่งอีก10 เซตเลยมากินต่อเนื่อง